รู้จักกันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้น แล้วก็ไว้ใจในการทำงาน ไว้ใจไหม ไว้ใจใช่ไหม
ต่ออะ แบบหลังจากไปละลายพฤติกรรมมาก็คือแบบพูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็สนิทกันมากขึ้นตอนแรกอะที่ต่อเจอพี่ฟลุ๊คใช่ไหมต่อเกรงมากเลยครับเกรงแบบ
เกรงเกรง ไม่รู้เกรงอะไรครับ
ไม่ไม่คุยกันเลยอะด้วยความที่เราก็รู้จักพี่ฟลุ๊คมาอยู่แล้วพี่ฟลุ๊คเขาก็มีผลงานใช่ไหมครับแล้วอะต่อเป็นแฟนคลับของพี่ฟลุ๊คด้วย
อุ้ยขอบคุณครับ
ต่อติดตามพี่ฟลุ๊คมาตลอดยิ่งแบบ ผู้จัดการเอ้พี่เทนโทรมาว่าเฮ้ยต่อได้เป็นรับบทเป็นตาวนะต่อแบบเอาคู่กับใครครับคู่กับฟลุ๊คฟลุ๊คไหนฟลุ๊คพงศกรแบบฮะ เราแบบติดตามเขามาจาก My Life
โอ้ยขอบคุณครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ตื่นเต้นไปกันใหญ่แต่ว่าพออยู่ด้วยกันละลายพฤติกรรมกันก็พี่ฟลุ๊คน่ารักครับเป็นความสุขของผมได้ทุกครั้งเวลาทำงานครับ
อืม
ตั้งแต่วินาทีแรกเจอแล้วแบบเขินไหมแล้วก็ตื่น
วินาทีแรกที่เจอเก่งเก่งแบบนั่งแบบเก่งเลย
เกรง
หล่อไหม
อ่ะจริงๆเราเก่งอะไรเขา
ก็ใช่ผมก็อยากรู้ไงครับคุณเก่งอะไรผมครับ
ก็พี่ฟลุ๊คเขา ผมมาเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วไงใช่ผมติดตาม
อ๋อ
ไอ จี เขาอย่างเงี้ยดู My Life แล้วแบบไปเจอตัวจริงก็แบบหืมคนนี้หรอ
เหมือนเหมือนในซีรีส์
เหมือนเลยเหมือนรูปเหมือนรูปไหน
อ๋อโอเคโอเค
เหมือน
เหมือนไหนอ่ะ
โอเค
ในสิ่งเหมือนในสิ่ง
นี่เหมือนรูปนี้
เหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนในสิ่งที่เราติดตามหรือเปล่า
เหมือนเหมือน
ใช่เหมือนครับเหมือนเหมือนเหมือน
เราชื่นชอบอะไรในตัวพี่เขาก่อนที่จะมาเจอ
พี่ฟลุ๊คใช่ไหมครับเมื่อก่อนพี่ฟลุ๊คจะเป็นอีกลุคหนึ่งใช่ไหมแล้วเขาจะเป็นคนผมสั้นคือน่ารักมากลุคนั้นแต่ว่า
ใช่ครับผมสั้นผมสั้น เอาแล้วลุคนี้ลุคนี้
ลุคนี้ก็หล่อแต่ว่ากลับมาเจอกันใน part ทำงานที่เป็น part นี้แบบ พี่ฟลุ๊คเปลี่ยนไปเยอะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ดูโตเป็นหนุ่มมากขึ้น เปลี่ยนเป็นไปเยอะกลายเป็นคนดูดีมากขึ้นผมยาวใช่
ผมยาวไงผมยาวขึ้นเยอะอะไรอย่างงี้
แล้ววันที่ต้องมาเจอพี่เขาวันแรกเราทำตัวยังไงหรือว่าใครเริ่มใครคุยก่อน
ผมใช่ไหม
ไม่ผมเป็นคนคุยก่อนครับเพราะว่าน้องต่อเนี่ยเขาเกรงแล้วเราก็คือแบบเราต้องทำงานร่วมกันเราต้องแบบ
อ้าวเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ละลายพฤติกรรม
เป็นคู่รักกันนะในเรื่องอะคือคูณกับตาวเป็นคู่รักกันครับเราเราก็เลยต้องไปทำความรู้จักกับน้องเขาอะไรเงี้ยเราก็ไปคุยพยายามชวนน้องเขาคุยอะไรเงี้ยครับให้น้องเขารู้สึกไว้ใจเรา
ใช่เรา
เออ
ไว้ใจยังครับ
ไว้ใจครับ
ไว้ใจแล้วใช่ไหมครับ
จริงๆจริงๆเรารู้ไหมว่าเขาเก่งเรา
รู้ปะ
นั่นน่ะสิผมก็ไม่รู้ว่าเขาเก่งอะไร
อ๋อก็บอกว่าเป็นแฟนคลับไงตั้งแต่แรก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วต้องพอพอมาพอมาร่วมงานกันมันต้องคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมแค่ไหน
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
มันต้องคุยกันยังไงบ้างพอพอต้องมาเป็น buddy กัน
อืม คุยกันยังไงก็คุยกันปกติเลยครับแบบเวลาเจอกันก็ พยายามนั่งข้างกันอยู่ด้วยกันให้ให้มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนเราเป็น partner กันไงครับ
ใช่น้องต่อเขาก็จะมาถามครับเวลามีตรงไหนที่เขาไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเราก็ถ้าฟุกช่วยอธิบายได้เนี่ยฟุกก็จะบอกเขาไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบ คูณกับตาวเนี่ยในเรื่องเนี่ยคือจะเข้าคู่เข้าซีนด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ย
เกือบทุกฉากเนาะ
ใช่
อย่างพอไปละลายพฤติกรรมกันที่ทะเลใช่ไหม
มีตลอด
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างมันได้รู้จักกันมากขึ้นไหม
โห รู้จักกันมากๆเลยนะครับไม่ใช่แค่ต่อกับพี่ฟลุ๊คนะทุกๆคนเลยที่มันแบบ
ทุกๆคนครับใช่
อย่างที่บอกว่าเหมือนเราไปละลายพฤติกรรมกันก็จะเห็นมุมที่เขาคอย take care เราเราคอย พูดคุยกับเขาเหมือนร้อนไหมต่อเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยเขาก็คุยกันนอนตรงไหนอะไรเงี้ยก็จะคุยกันใช่
พลังทีกับ
พี่พี่ฟุกพี่ฟุกเริ่มเก่งแล้วพี่ฟุกเริ่มแฉกแล้ว
ไม่ใช่
พี่เก่งแหละ
ผมมันเข้าตา
อ๋อลมลมไป บอยไปแล้วจ้าบอยปิว
ปล่อยปิว
ขอขออนุญาตสลับครับผม
อ่ะพี่ฟุกเป็นไงบ้างเราด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่มาก่อนเราถ่ายทอดประสบการณ์น้องหรือให้คำแนะนำยังไง
เฮ้ย ก็เราก็สอนเขาในสิ่งที่ดีๆครับเราก็แนะนำเขาอะไรที่ดีๆเราก็แนะนำครับผมการทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็การที่ได้ไป
สิ่งที่ดี
outing ด้วยกันเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นอะไรเงี้ยพอมันเข้าใจกันแล้วเนี่ยว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรเนี่ยมันทำให้การทำงานเนี่ยมันไปได้ราบรื่นสะดวกครับเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องนี้
ๆอีกอย่าง
เอ็น ซี ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
เยอะเยอะเยอะ
ใช่บอกไว้ก่อนเลยครับว่า เอ็นซีเยอะใช่ใช่
เตรียมเตรียมความพร้อมหุ่นยังไงบ้างกับ เอ็น ซีหุ่นหุ่นฟิตไว้ยังไง
อะไรนะครับ โอ้ยผมพร้อมอยู่แล้วครับผม
ผมพร้อมอยู่แล้วครับ
เลิก ไม่มีใครยอมใคร
ไม่อย่างอย่าง
ไม่มี
ไม่ยอมไม่ยอม
เอ็นซีอย่างเอ็น ซี ที่บอกเยอะมันต้องเตรียมตัวมากแค่ไหนเพราะว่ามันจะต้องเข้าพาเข้านางกันมากขึ้น
อืม
อืม
มันทำใจหรือว่าต้องยังไง
ไม่ได้ทำใจเนาะเพราะว่าเราเรารู้อยู่แล้วครับเรามาทำตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่าตาวเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย่
ใช่ครับ ใช
แต่ว่าเหมือนมาแรกๆก็มันตื่นเต้นเหมือนกันนะรู้ว่าจะมีฉากอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็อย่างที่บอกว่ามันใหม่แต่ด้วยความที่อ่ามีเวิร์กช็อปมีเรียนการแสดงใช่ไหมครับต่อก็ได้เรียนรู้ว่าตาวเนี่ยเขาเป็นคนยังไงเหมือนเราสวมบทบาทเข้าไปในตาวแล้วเราทำความต้องการตามที่ตาวเขาอยากทำใช่พอแต่ต่อมองว่า เอ็น ซี เรื่องนี้เป็นอะไรที่ สุดๆมากเลยนะครับเพราะว่ากว่าจะ เอ็น ซีเอ็น
เอ็นซี
ซีเอ็น
ครับ
ซี เอ็น ซี เอ็น ซี แต่ละฉากก็คือเราจะต้องมีอารมณ์แบกความรู้สึกของแต่ละตอนมาตอนนี้อารมณ์ประมาณนี้ตอนนี้อารมณ์ประมาณนี้คือมันเป็น เอ็น ซี ที่ เล่าความรู้สึก ของแต่ละฉากได้เป็นอย่างดีแล้วมันเป็นความสวยงามของการสื่ออารมณ์ด้วยครับ
พออ่านบทแล้วมันหนักใจไหม มันหนักใจไหมมันรู้สึกว่าต้องต้องยังไง
โห
ต้องยังไงต่อเรา
สำหรับ
พออ่านเสร็จแล้วมีภาพในหัวขึ้นมาเลยไหม
ทำการบ้านหนัก
อ่าผมผมก่อนแล้วกันครับผมก็ค่อนข้างหนักใจพอสมควรครับเพราะผมเชื่อว่า แฟนคลับนิยายศพกระซิบเนี่ยมีเยอะแยะมากมายอยู่แล้วแล้วเขาพอเขารู้ว่าเป็นซีรีส์เนี่ยเขาต้องแบบคาดหวังว่าจะออกมาเป็นยังไงอะไรครับซึ่งผมที่ได้รับบทบาทเป็นคูณเนี่ยค่อนข้างกังวลเหมือนกันครับกลัวว่าเราจะถ่ายทอดคูณออกมาได้ ไม่ตรงตามที่เขาต้องการอะไรเงี้ยแต่พอได้ปรึกษากับพี่พเดชกับพี่คึกแล้วเนี่ยมันทำให้เราสบายใจขึ้นครับเพราะว่าเขาก็แนะนำแนวทางที่ตัวละครควรจะเป็นอะไรครับหน้าที่ของเราคือทำการบ้านแล้วก็เต็มที่กับมัน
อย่างนั้นวันนี้คือเราเป็นคูณได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้โห
คูณเขามีจุดเด่นอะไร
ผมยาวครับ
ผมยาว <laughs> เป็นครูแล้วผมยาวนะครับ
และ character อื่นอะ
character อื่นคูณก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นจิตเวชแล้วก็มีความซับซ้อนทางอารมณ์อะไรครับแล้วก็แต่โชคยังดีของคูณครับที่ยังมีตาวคอยอยู่ข้างเป็นคนที่คอย
ดึงสติ
ดึงสติคูณใช่ครับเวลาที่เขาแบบเกิดอาการทางจิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่ายืนยันว่าคูณรวย
อะไรนะ
คูณเป็นคนรวยในเรื่อง
ใช่ครับเป็นคนรวย
รวยมาก
แม้จะใส่ขาสั้นก็ตาม
อ่าสายขาสั้นก็รวยได้ครับผมมันอยู่ที่เงินในบัญชี
โอ้โห มีเท่าไหร่เราอะ
แล้วยังต่อเตรียมใจแค่ไหน เอ็น ซี ที่จะ มันเป็นเรื่องแรกของเราด้วยและ เอ็น ซี ค่อนข้างหนักหน่วงด้วย
ผมหนักใจมากๆเลยครับ หลังจากที่เริ่มอ่านบท มันเป็นการตัวละครที่เล่าเรื่อง ทุกปมเกิดขึ้นจากตาว ตาวเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่กับใครก็จะทำให้หลงรักได้ง่ายๆ พูดคุยเก่งมีเสน่ห์ไหม ครับก็แต่ว่าด้วยความที่ตาวเขาก็มีเบื้องหลังก็คือเขาเป็นเด็กกำพร้าใช่ที่บ้านเขายากจนเขาจะต้องทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้ หลุดพ้นจากตรงนั้น โดยมีคูณเนี่ย เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตใช่ แต่ว่าต้องลองไปดูกันว่าตาวเขาจะใช้เสน่ห์เนี่ยพิชิตหนุ่มๆ แอบบอกว่าแต่ละคนยังไง เออ ยากนะครับ ยากพอสมควรเพราะว่าไกลไกลจากตัวเราถึงแม้ว่า มันจะมีสิ่งที่ใกล้เคียงก็คือการที่เป็นคนพูดพูดเก่ง ใช่ เป็นคนที่เข้ากับคนง่าย แต่ด้วยความที่ต้องมาเป็นคนที่ เออเขาเรียกยังไงอ่ะพี่ฟุกที่
ต้องโปรยเสน่ห์อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่เป็นคน
บริหารเสน่ห์
บริหารเสน่ห์เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
บนเสน่ห์พอได้ครับแต่ว่า
โปรยเสน่ห์พอได้ปะ
เข้ากับ เข้าหาคนคนอื่นอยากที่จะแบบเข้ามาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม แต่มันมีมากกว่านี้ไง เราต้องแบบ
อันนี้เราต้องเก็บไว้
เราต้องเก็บไว้เดี๋ยวไปดู
เก็บไว้ใช่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เรื่องนี้บอกว่ามีการพิสูจน์เคมีใหม่กันเกิดขึ้นด้วยเรื่องนี้
อะไรนะครับ
พิสูจน์เคมีใหม่
เคมีใหม่
เคมีใหม่
คู่นี้
อ
อืืม
ม ก็ตอนแรกก็เราก็ยังเกรงๆกันอยู่นะครับแต่พอได้ไปทำความรู้จักแล้วก็เวิร์กช็อปด้วยกันแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเราสบายใจที่จะฟลุ๊คสบายใจที่จะทำงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกสนุกในการทำงาน
เพราะ ใช่ เพราะว่าต่ออ่ะ ด้วยความที่บอกอย่างบอกว่าต่อเป็นคนพูดเยอะใช่ไหมพี่บุ๊กเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดเงียบๆจะแบบพี่บุ๊กจะใช้แบบสีหน้าแววตาหรือว่าพูดคุยบ้าง
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าเรา พี่บุ๊กพูดเก่งต่อพูดเก่งแล้วมาเจอกันไปน่าจะ
ก็จะไม่มีใครหยุดพูดครับผม
<laughs> น่าจะเป็นความลงตัวที่แตกต่าง
ใช่ความลงตัวที่แตกต่าง
ใช่
แต่มันก็มีดราม่าเพราะว่าเหมือนแบบฟลุ๊คก็เคยมีคู่มาแล้วก่อนหน้านี้เขาก็แบบว่าก็เหมือนแบบเฮ้ยนี่มันจะใช่ไหมเหมือนเขาก็กำลังจิ้นจิ้นกับคู่เดิม
ครับ อืมใช่ก็ก็อยากให้ติดตามครับผมเพราะว่าผลงานแต่ละเรื่องมันมันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังไงก็เรื่องนี้สำหรับเราก็ค่อนข้าง ยากครับเราก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
ต่อก็คือถามว่ากดดันไหมก็ไม่เท่าไหร่ครับ ด้วยความที่ พี่ฟลุ๊คมาในลุคเนี้ย ผมอะเอาจริง ๆ ผมดูไมไลท์ก็จริง แต่ว่าผม ผมแบบมองภาพพี่ฟลุ๊คกลับไปเป็นแบบหนุ่มหน้าม้าน่ารักเลยใส่ไม่ได้แล้วตอนนี้ผม
เฮ้ยจบเหรอ
ผมรู้สึกแบบพี่ฟลุ๊คเป็นหนุ่มที่แบบ มาดเซอร์
อันนี้คือชมอยู่ใช่ไหมโอเคครับโอเคครับ
ชม ใช่ก็เลยไม่ได้กังวลไงครับ
ใจหายแวบ
แล้วในใน part ของความน่ากลัวล่ะมันจะถึงขั้นไหนด้วยความที่มันเป็นมาตรคือซีรีส์วายแต่ว่ามันก็จะมีความเป็น
ใช่ครับ
horror
เออ thriller เป็นยังไงบ้าง
อ่าครับ
แต่ในศพกระซิบเนี่ยไม่ได้มีแค่ horror อย่างเดียวนะครับคือมันเป็นเรื่องราวครบรสชาติของชีวิตคนแต่ละคนมีทั้งความสุขความรักความเศร้าอะไรเงี้ยครับส่วนที่นำเสนอในเรื่องของ horror ก็เพราะว่าตัวพระเอกหรือว่าตัวคูณเนี่ยเขา มองเห็นพี่ชายหรือว่าพี่สะใภ้ของเขาที่ตายไปแล้วครับคือคอยมาตามหลอกหลอนอะไรอย่างเงี้ยครับไปถึงขั้นไหนล่ะครับไปถึงขั้นที่บางวันผมก็รู้สึกว่า ตัวเองอาจจะแบบ เครียดเครียดเหมือนกันนะครับเวลา
เครียดเหมือนกัน
ก็คือมันติดออกไป
เวลาที่มันไปเวิร์กช็อปใช่ครับมันก็มีติดออกไปบ้างอะไรครับแล้วเราเราไม่สามารถที่จะแบบ สลัดมันออกไปได้เลยครับก็ก็ถือว่ายากพอสมควรครับหนักหน่วง
แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะถ้าอารมณ์นั้นมันยังติดเราออกมากลับบ้านไปกับเรา
เราก็ก็ไปทำไงครับตื่นมาพยายามนอนตื่นมาพรุ่งนี้ก็อาจจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแล้วมีครูสอนการแสดงเขาบอกไหมว่ามันต้องทำยังไงให้มันสลัด
ใช่เขาก็คอยช่วยเราครับว่าแบบมันจบนะตรงนั้นก็ให้มันจบนะตรงนั้นเลยครับเต็มที่กับการแสดงแล้วพอออกมาก็เป็นเรา
ถ้า เอ็น ซี มันรุนแรงเราแสดงว่าความน่ากลัวมันก็จะหนักเท่าโปสเตอร์นี้เลยป่ะ
หนักหนักมากๆเลยครับหนักกว่าด้วย
หนักกว่าครับ
ก็คือเตรียมใจไว้แล้ว
ผมใช่ผมเตรียมใจไว้แล้ว
เออ
นี่ก็เตรียมตัวรับมือเหมือนกัน
เราจะได้ดูเมื่อไหร่
ก็น่าจะช่วงเดือนกันยายนครับผม
เออ
ทางช่อง Workpoint ครับ
อ่าสุดท้ายละ ให้ฝากฝังให้ฝากซีรีส์เรื่องเราแล้วฝากพวกเรา
นะ
ได้อ่ะ ครับสำหรับต่อนะครับต่อรู้ว่าแฟนคลับของพี่แอมภาคีนัยและก็แฟนคลับของพี่ฟลุ๊ครอคอยเรื่องนี้มากๆต่อเองก็พยายามทำเต็มที่ทีมงานนักแสดงทุกคนพยายามทำการบ้านอย่างหนัก
ไม่ต้องเศร้าไม่ต้อง
ไม่ได้เศร้า เพื่อให้มันออกมาดีที่สุดใช่แล้วก็ส่วนต่อกับฟลุ๊คก็ เราพยายามทำให้เวลาอยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะมีความสุขแล้วก็ เป็น partner ที่ดีต่อการทำงานด้วยกันใช่ครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับซีรีส์ศพกระซิบ The Whisperer ครับเร็วๆนี้ครับ
ครับของฟลุ๊คก็อยากฝากด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวซีรีส์เนี่ยแตกต่างจากตัวนิยายพอสมควรครับผมแต่ก็ยังเคารพต้นฉบับอยู่เพราะว่าในซีรีส์เนี่ยมีการเพิ่มตัวละครแล้วก็เพิ่มเรื่องราวต่างๆเพื่อให้มันมีความสนุกสนานมากขึ้นครับไม่ได้มีแต่ความเศร้าหรือว่าฆาตกรรมอย่างเดียวครับผมเนี่ยก็ฝากแฟนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆนิยายหรือแฟนๆซีรีส์นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ